ที่จังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลจากงานลอยกระทงในลำน้ำปิงค่ะภายใต้โครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุขที่ประตูระบายน้ำท่าวังตาลตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะโดยครั้งนี้มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ว่านิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรค่ะเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มพลังจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุขนะครับก็เป็นการสนองนโยบายรัฐบาลและนโยบายของจังหวัดเชียงใหม่รักษาสภาพแวดล้อมให้เกิดความสะอาดและสวยงามในลำน้ำปิงรวมไปถึงการกำจัดสิ่งกีดขวางในทางน้ำทำให้น้ำปิงไหลสะดวกไม่เกิดการเน่าเสียสามารถใช้เป็นแหล่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงปลูกจิตสำนึกและสร้างวินัยการทิ้งขยะการคัดแยกขยะให้แก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ